Loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content, stay where you are, but it hurts like hell.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบรายการ เฮียตะกายต้นไม้ <laughs> รายการเฮียตะกายต้นไม้ มีที่ไหนเล่ามีที่ไหนเล่า <laughs> นะครับก็กลับมาพบกับเกม The Forest นะครับ part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับไม่เคยนับเลยนะครับอยู่กับ ป่าดงดิบ แล้วก็ฝูงนกเอ้าตี <laughs> ขนกระจาย ขนกระจายเหรอ <laughs> นี่ก็อีกตัว เดี๋ยวก่อน ทำลาย <laughs> เราจะเห็นเฮี้ยแต่ต้นไม้ไม่ได้ครับเราจะยอมไม่ได้ครับต้องรีบทำลายให้ไวนะครับไม่งั้นก็จะมันจะมีที่อยู่อาศัยนะครับนี่ก็มาจัง มาจังเลยมาจังเลย <laughs> โอเคตัดต่อไปครับ มาอีกจะอะไรเยอะนักหนาเนี่ยฮะ แล้วก็จะ ดูเฮ่ลอยได้เนี่ย ไอ้เหี้ยลอยได้ยังไงโอ้ อะไรนะ เอามา อะไรนะ อะไรนักหนาฮะโอ้โหดูคนแม่งบินเต็มเลย โอเคโดก่อนของฟรีใครๆก็ชอบ นะครับโอเคตอนนี้เรามีโปรเจกต์ที่จะสร้างบ้านนะครับโดยที่บ้านของเรานี่ก็อุ้ย บ้านของเรานี่ก็อุ้ย นะครับฟ้าผ่าแสดงว่ามีลางโชคร้ายนะครับ แม่งจะมาหากูไหมเนี่ย ช่วงนี้นี่ยิ่งอันตรายนะครับแต่ว่าตรงนี้ปลอดภัยนะครับไม่ค่อยมีใครมารบกวนเท่าไหร่ทำให้เราสามารถสร้างบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับโอเคตอนนี้เราขาดไม้อีก เท่าไหร่เนี่ย จาก82นะครับ เราใช้ไป28แล้วเหลือเท่าไหร่ครับเอาหักลบเลยโอเค ตะวันกำลังจะขึ้นแล้วนะครับจริงๆเราก็ต้องคราฟของนะครับเพื่อให้แบบเรามีชีวิตรอดอยู่ถูกต้องไหมครับถ้าเราไม่คราฟของนี่เราก็จะอยู่ไม่ได้นะครับโอเค ตอนนี้อ่ะ ไอ้พวกเคียนี่ก็จะขึ้นในต้นไม้ ไอ้นอลอยไอ้นอลอยฮะ เอ้าฉันขอโทษขอโทษดูทำหน้า ขอบใจนะ ชาติหน้าเจอกันไหมไหนๆก็ได้ไหนนะครับแดกเคียดีกว่าไป แหม ตัดไม้ทำลาย ยังไงฮะ ไอ้นกนี่ก็บินป่วนอย่างเลย วุ่นวะ อ้าวเมื่อกี้เห็นเฮ่มันก่อยอยู่นู้นหายไปไหนแล้ว โอ้ระหว่างที่เราตัดไม้นั้น พวกไอ้เฮ่มันก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย เอ้าวิ่งหนีไปเลยโอ้คุณผู้ชมดูครับตัดไปหนึ่งต้นเนี่ยไอ้พวกเคี้ยนี่ก็จะไม่มีที่อยู่นะครับ เดินเล่น เดินทำไมฮะเอานี่อีกตัว เดินทำไม <laughs> มือช้าเอา มายังไงอีกเนี่ยนี่มันโดงเฮ่ โอ้โห เราอุดมสมบูรณ์มากครับคุณผู้ชมอุ้ย ค่ามันเยอะถึงกับฟ้าผ่าเลยพระเจ้าจะลงโทษ แง่ ในเวลากิน แถวบ้านผมนี่เขามีแต่คำนิยามว่าแมงเม่าบินเข้ากองไฟ <laughs> อันนี้นกบินเข้ากองไฟ มันเป็นยังไง มันวิ่งไปโดนไฟเผาตายเฮ้ยมันบินไปโดนไฟเผาตายครับคุณผู้ชมครับดู โอ้โห น่าสงสารมาอีกตัวนึง ใครเป็นนกย่าง เอา เข้าไป มันเยอะ มันเยอะอย่างงี้วะเนี่ย โอ้ ขนนี่ก็จายเต็มไปหมด โอ้ตายเลย โอ้ทะเลแสนงาม เห็นน้ำกามหลั่งไหล มองเห็นอะไร อยู่ไกลๆทะเล โอ้ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้มาเกิดแถวนี้เลย โอ้ดูหน้ามันครับน่าสงสารมากขยับเท้าได้ด้วย <laughs> ขยับเท้าได้ด้วย โดนแดกโอ้โห ซาดินัก <laughs> เจอกูปาระเบิดขวดใส่ <laughs> ตายจริงเปล่าวะ ลอง เดี๋ยวนะ เอ้ <laughs> Oh you spin me head light แล้วมันตายจริงป่าวะ เอาปลาไม่โดน <laughs> ปลาไม่โดนอีกโอ้ชิบหายไวปวกเดี๋ยวสร้างอันนี้ก่อนครับ ครับ แหม ด้วยความตื่นเต้น อ๋อ คุณผู้ชมว่ามันตายจริงไหมครับ ฆ่ากูหลายรอบ <laughs> มันคือตัวอะไรวะ <laughs> ตายว่าต้องจัดการมันเอาไปลอยน้ำ <laughs> เธอ จะเอาเธอนั้นไปลอยทะเล จะเอาเธอนั้นไปลอยโอเอ มีความพยายามสูงแน่ไป ไปครับ <laughs> ทีนี้มันก็ลาโลกไปแล้ว ลาโลกไปเลยบริบูรณ์ นะครับโอ้โห ช่างเป็นอะไรที่สะใจอย่างหนึ่ง โอ้ ยามเช้าตะวันส่องแสงสดชื่นใจ มาดูกันว่ามันตายจริงเปล่า ตายจะตาย นี่เรามีกระต่ายน้อยเอาไป กระต่ายน้อยไปอยู่เป็นเพื่อนตัวหนึ่งนะครับแน่สบายใจ ฆ่ากูหลายที ในเวลาเอาคืน เริ่มเบื่อการตัดไม้มาสร้างบ้านครับ มันต้องมีวิธีที่มันตัดกว่า advance กว่านี้ไหมเอาส้นตีน <laughs> เอาส้นตีนมาตัดไม้เหรอ โอ้โห ตัดไปก็ดูตาไปด้วย เอาให้ ส้นตีนตัดมา โอ้โห ส้นตีนคนป่าที่กินแคลเซียมมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอ้โหทีนี้ลองใช้มือตัดต้นไม้ โอ้โห ตัดโคตรไวเลย โอ้โห มือคนป่านี่มันอัศจรรย์ ทั้งมือทั้งตีนดีที่กูไม่เอาหัวมาตัดต้นไม้ <laughs> มันตัดเข้าไปได้ยังไงวะ ยังไง double hand เขามีแต่ double door กูมี double hand เอาตีนกไม่ตาย <laughs> ตีนกไม่ตายด้วย แม่เจ้า มือตัดต้นไม้ได้แต่ตีนกไม่ตายไม่ตายได้ยังไง ไม่ตายมันไม่ตายจริงๆเว้ย คุณผู้ชมดูครับ ดูให้ดีๆ นี่คือการตัดไม้ทำลายป่าของแท้ ดูไม้แม่ง ไปหมดป่าแล้วโอ้โห เกมชื่อ The Forest แปลว่าป่าแต่ป่าไปหมดแล้ว ไม่เหลือนะครับแถวนี้เหลืออยู่ในลึกๆนะครับโอ้โหป่าแถวนี้นี่ไปหมดเลย ไม่เหลือซากเอายังเหลืออยู่ต้นหนึ่งเว้ยโอ้ต้นนี้เขา ถือว่าเราเหลือไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะให้เขาเติบโตไปแล้วสร้างเป็นผลผลิตนะต้นไม้ให้เรา นะครับ เอ้าเอ้ยกดผิดโอ้ย ขอโทษเฮ้ยโอ้ยตัวเฮี้ยถึงกับงอนเลยวิ่งไปนู่นเลยงอน ไปฆ่าต้นไม้ทำไมเนี่ยไม่มีที่อยู่ <laughs> ไม่มีที่อยู่แล้วเพื่อน มีแล้วไปอยู่บนสวงสวรรค์นะโอเคตอนนี้ได้เวลาเก็บไม้นะครับทั้งหมดมาทำบ้านนะโอ้โหนี่ตัดไปเรื่อง <laughs> แบบโอ้โหดูคุณผู้ชมดูตรงนู้นครับตัดไปถึงตรงนู้น โอ้โห ไม่เหลือซากอ่ะ ยังเหลือมึงได้ยังไงน่ะฮะ <laughs> โอเคได้เวลาเก็บไม้ครับ เราจะทำการ สร้างมานั่งไว้แถวนี้สักอันหนึ่งนะครับไว้สำหรับ ลดหย่อนผ่อนใจ พักผ่อนอะไรอย่างนี้นะครับแน่ เอาไม้เอากระดกยกสิลูก เอากว่าจะยกได้ถึงกับปวดหัวเลย แน่ อากาศมันช่างชื่นใจ ติดทะเลมันก็ช่างลื่นลม ก็ใช้ได้อยู่โอ้โห รีสอร์ท ริมทะเลนะครับพร้อมที่จะโดนคลื่นสึนามิได้ทุกเมื่อ แต่ในเกมไม่มีนะครับก็เอาเป็นว่าเสร็จเรา กด save นะครับมี magazine ให้อ่านเต็มเลยนะครับไม่มีหนังสือโป๊เลย ไม่อด เซ็ง โอเค ในเมื่อบ้านเราเสร็จแล้วนะครับ ไอ้ตรงนู้นมันคืออะไรวะ อะไรเหลืองๆวะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปดูก่อน โอ้โห ตรงนี้นี่ ผมไม่เคยเห็นตรงนี้มาก่อนนะสงสัยเป็นแผนที่ที่อัปเดตใหม่หรือเปล่า นะครับมีอะไรเนี่ยเอามีเหรียญอยู่ข้างบนเฉยเลย เฮ้ มีกระตัง มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท มี5 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลังนี่กูทำอะไรผิดเนี่ยฝนต้องฟ้าผ่ามันต้องถ่ายคลิปพอดี เนี่ย น่าสงสารมากตอนนี้ก็ยิ่งเป็นร้อนในอยู่ แม่ นี่คือเกมสำรวจเกาะใช่ไหมเนี่ยอ้าวไฟดับไฟดับ ลางไม่ดีอีกแล้ว พูดเป็นแกงล็อกเก็ตเลย โอเคตอนนี้เรามีอะไรเนี่ย เราอยู่บนเกาะโง่ๆอันหนึ่งนะครับที่แผนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีความลับอะไรเลยแผนที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มันโสโครกโสมม มีตู้เหลืออยู่หนึ่งตู้นะครับไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โห <laughs> ต่างกันแค่ก้าวเดียว โอ้โหก้าวเดียวเปลี่ยนชีวิตเย้ โหแบบตรงนี้แบบโหแห้งแล้งครับ <laughs> ก้าวมาอีกหนึ่งก้าวนี่โอ้ยอุดมสมบูรณ์เลย เพียงก้าวเดียวเท่านั้น แวบปาทิ้ง ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมในก่อนนี้ มาใหม่วะจากอีกหนึ่งมุมนะครับที่ผมสังเกตได้อีกหนึ่งเกมของเกมนี้ก็คือ <laughs> เทคนิคการเดินเวลามันหนาวครับคุณผู้ชมสังเกตดูเงา <laughs> มึงเดินท่าอะไรแบบคุณลองทำมือให้เดินแล้วเดินท่าตามมันเนี่ย มันชึบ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  มันเดินได้ยังไงวะ ใครมันออกแบบท่าเดินมาเนี่ย แต่เกมเขาก็ยังขายออกครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริง เกมแม่ง ปัญญาอ่อนจริงหัวใหญ่ เจอบอสอยู่กลางทาง มา เพื่อ สวมเสื้อเกราะเฮียเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าระเบิดผสมยังไงนะครับนี่ใช้นี่ครับ ไอ้ถ่านนี่ที่เราเก็บมาอันหนึ่งแล้วก็น้ำอันหนึ่งนะครับแล้วก็เหรียญนะครับเราสามารถ ผสมเป็นระเบิดได้นะครับ <laughs> โอเคมีวิบวิบเนี่ยปิ๊บปิ๊บปิ๊บแน่ เตรียมตัวปิ๊บมา <laughs> มา เอาไปกินเอ้า แล้วมันวิ่งไปไหนเนี่ย เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ เว็บ เอาเฮ้ยระเบิดจริง โอ้เดี๋ยวเราต้องใช้แรงโน้มถ่วง นี่ไหลไหลเอ้า หมดความเท่โอ้ตายปวดเหตุ เอานี้นะครับนี่ระเบิดไฟ ง่ายสุดระเบิดไฟยังปาไม่โดน ง่ายสุดนี้ไฟไหม้ เปิดขาหน้าวิ่งหนีเอาเฮ่ก็ติดไฟเอาว่ายังไง เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย แน่ เอา
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
แม่งตายท่าโคตรทุเรศเลย มีเก้าอี้อะไรแถวนี้ นั่งได้ไหมเนี่ย เก้าอี้ยี่ห้ออะไรวะ คิง เป็นสปอนเซอร์หลักของเกมนี้ปะเนี่ย นี่มันมือมันเป็นง่อยไปวะเนี่ย ดีแต่นมครับคนนมชมพูหน้าดูด กินแล้วมีพลัง <laughs> รอเล่นอ่ะ เดี๋ยวคนหุ่นนมดำจะเสียใจเอ้าเฮีย ก็ใช้ได้อยู่คือมันเป็นตัวใหม่ครับ มันไม่ใช่ตัวปกตินะ มันไม่ใช่คนป่าด้วยเนี่ย เฮ้ย อย่า แน่ เฮ้ย แล้วมันเดินช้าป่ะครับเอ๊ะโตะแตะโตะแตะ อุ้ยโอ้โห เอาถือนานไปก็ระเบิดอีก โอ้ตาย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  ตกกระจาย เอา <laughs> เดินมาติดไฟเอาเข้าไป ทำไมมึงโง่อย่างนี้เนี่ยแวบ เอา เอาช้า ไม่ได้แดกฮึบ เอาฮึ ล้มตาย <laughs> ไอ้โง่ <laughs> โอ้น่าสงสารมากสัตว์ประหลาดเกมนี้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย มัน mutation จนกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าจู โอ้โหเอาไม่ใช่ครับน่าจะเป็นมือนึกว่าจูวะโด เดี๋ยวกินเฮ่กัน แน่ มันกำลังเดินมาหาเราบอกว่าเนี่ย สวัสดีครับ ไอ้พวกมนุษย์คนป่านี่มันอุ้ย ทำไมตัวนี้มันวิ่งเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเอากินเฮ่แม่เข้ามาเก่งจริงเข้ามา โอ้โห แล้วเรื่องนี้ตีนห้อยต่องแต่งทำไมครับ โอ้สวัสดีครับ แน่เอาวิ่งเอาวิ่ง เอาหน่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันวิ่งทะลุไฟ ไอ้ควายเอ้ยไม่ได้แต่เอาสะบัดสะบัดสะบัดทำไมสะบัดทำไม สะบัดอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ สู้กับไอ้ตัวพวกนี้นี่เราต้อง ย่างสดเท่านั้นย่างสด <laughs> อุ้ย เอาอีกแล้วเดี๋ยวทำไมมันชอบระเบิดคามือวะ ลงก่อนโอเคดับไฟ ตายยัง ไหลตายนะครับเอามีเฮอยู่ตัวหนึ่ง เสร็จกู เป็นอาหารอันโอชะ นะครับเราสามารถคราฟธนูได้นะครับสำหรับแพทนี้โดยการกด ไม้1อันนะครับ ผ้า1อัน นี่ไม้กับผ้านี่เป็นอะไรวะ เอ้ากลายเป็นไม้กับผ้า อ๋อไฟทอชอ๋อเป็นคบเพลิงอ๋อไม้ผ้า นี่ครับไม้ผ้าแล้วก็เชือกนะครับจะกลายเป็นธนูแน่เท่ นะครับแล้วก็ไม้1อันแล้วก็ขนนกนะครับ5อัน จะกลายเป็นลูกดอกนะครับแม่ ก็ใช้ได้อยู่ นะครับเราสามารถยิงธนูจากระยะนี้ไปถึงตรงนู้นได้นะครับ แวบ นี่มันเกมรัชชัดๆโอเคครับคุณผู้ชมครับนะเราก็ต้องขอจบการเล่นเกม เกมอะไรวะ The Forest นะครับลืมชื่อเกมไปเฉยเลยนะครับตกใจหมดแต่กลัวปีศาจนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าหากน่าเบื่อก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคครับผมขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับบ๊ายบาย หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love insanity, why are you my parody?